อันนี้ผมถ่ายวิดีโอนะครับ เดินผ่านเลยครับเดินผ่านเลยสวยมากเลยครับ สวยมากเลย
สุดยอด สวยมาก
อันนี้ถ่ายวิดีโอนะครับ วิวสวยครับ สู้ๆครับสู้ๆชมวิวก่อนได้ครับ สู้ๆครับวิดีโอนะครับเป็นวิดีโอสู้ๆครับ สวยมากเลยสวยมากเลย สวยมากครับสวยมากเลย
เย้ถึงแล้ว
อ่า อ่า
ข้างบนใช่ไหม ไปพักข้างบนก็ได้ครับ
พักข้างบนได้นะมันแดดร้อนครับไปพักข้างบนเลย
ข้างบนจะมีร่มนั่ง
สู้ๆครับสู้ๆ <laughs> เดี๋ยวก็ถึงแล้วครับข้างบนนี่เลยตรงนี้ไปก็เป็นถ้ำนาคาแล้ว ครับครับ อีกเมื่อกี้เมตรเองร้อยเมตร พันร้อยเมตร เออ ไปครับไปเลยไปนั่งพักข้างบนเลย สู้ๆครับสู้ๆครับใกล้ถึงฮอดแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว ด้านหน้ากับแมนแล้วครับ <laughs> สู้ๆครับสู้ๆ
สู้ๆค่ะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ด้านหน้าก็ใช่ละ อ่า อ่า สู้ๆครับสู้ๆครับ วิดีโอนะครับเป็นวิดีโอสู้ๆ <laughs> พ่อพามก็จะไม่ไหวแล้ว <laughs> อ่า ผู้ร่วมขบวนของเราครับ
คณะคณะ
คณะเรา
ไกด์ด้วย
คณะดูแลไกด์ด้วยครับดูแลพ่อพามด้วย
ไกด์ดูแลพวกเรา
สู้ๆครับสู้ๆครับ <laughs>
เอาอีกร้อยเมตรถึงถ้ำนาคา
อีกร้อยเมตรครับ
นี่ก็ว่าอีกบันไดสุดท้ายนะ
นี่สุดท้ายครับบันไดสุดท้ายแล้วเนี่ย
สุดท้ายตลอด
สุดท้ายตลอด
ตั้งแต่ข้างล่าง
<laughs> สู้ๆครับสู้ๆ เออ
หัวเข่า
ไปครับไป
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไปค่อยว่ากันนี่มาก่อน
ไม่มีครับไม่มีกลุ่มเราไม่ใช่ละอันนี้กลุ่มใหม่ละ เอากลุ่มเรามีไกด์ผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะ ด้านด้านด้านหลังก็ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ หมดแล้วครับหมดแล้วครับบันไดเหล็กหมดแล้วครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย
ยังมีน้องผู้หญิงผู้ชาย
ครับใช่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  ผมถูกเมียทิ้ง พักได้ครับพักได้นะพักเหนื่อยได้นะ พักได้นะครับ แป๊บนึงพักได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร พักได้พักได้ พักเหนื่อยได้
จะเอาเก้าทีละเก้าหรือว่าคนละครึ่ง
เป็นสวรรค์แล้วครับเป็นสวรรค์แล้ว เราผู้แสวงบุญครับ
โอ้ยที่รักเก่งจังเลยสู้ๆค่ะที่รักสู้ๆจ้า
ขอขอหอมสักจุ๊บเลย